เอา หัวค่ำ
ครับตอนนี้ก็ได้แล้วครับข้าวกล่อง เซ็นเซอร์สักหน่อย
อุ่นเครื่อง กินแล้วเขาอุ่นเครื่องเหรอ
อะไรกินเอ็มร้อยกับอะไรนะ เป๊ปซี่โค้ก
เป็นผู้ใหญ่เก่าแต่ก่อนเคยเป็นผู้ใหญ่ครับแต่ตอนนี้คือคนแก่แล้วครับ
ครับ อ๋อครับ
เนี่ย 150จ้ะ
เบ็ดเสร็จแล้วใช่ไหมครับเนี่ย เราหมดแล้ว
นะคะ
ยังเหลืออะไรมั่งครับเนี่ย
เขามีแต่ข้าวอย่างเดียวสิ
ของผม ข้าวสองกล่อง
80 บาท
ครับ80
จ้ะ ไปไหนกันเนี่ย
ไปวางลงแล้วก็ลืมอีก 1 2 3ครบโอเคจบ ไปเสือถอย
แม่เดี๋ยว ผมขอแลกตังค์ปีกด้วยครับแบงค์ 20 ครับ
จ้ะจ้ะแบงค์20นะ
ครับผม
จ้ะ200พอดีโอเค
เอ๊ะยุงมาต่ออะไรกูวะ บินว่อนเลย
ลุงมินวันเหรอ
เห็นตัวเลยต้นกัดเลย เสื้อเนี่ยใส่แป๊บเดียวเลยพอเหงื่อออกแล้วหงุดหงิดเลย
โอ้โหไม่ได้เซ็นเซอร์เลยโอ้โห มันอะไร ไม่เป็นไร
แลก100 จ้า
เสียใจเหรอเสียใจที่ไม่ได้เสื้อคน
ครับผม ขอบคุณครับ
เนี่ยซดน้ำไป
ครับผมก็ยังดีครับ
ขอถุงเก่งหน่อย ขอถุงเก่งหน่อย
เราใส่ถุงใช่ไหมจ้ามีอะไรมั่งเดี๋ยวใส่ให้
ครับ
เรานี่มีขวดน้ำเปล่าไหมครับ
อ๋อมีจ้า
ขวดน้ำเปล่าเดี๋ยวปลอดภัยดี
ได้ ไม่ต้องเอาขวดน้ำไฟนะ
ตกไม่แตก รับรองตกแล้วไม่ได้กินนะ
อะไร
เยอะแยะไป
อันนี้ตกไม่ได้กินนะเนี่ย
ดีว่ะ
โอ้โหลืมเซ็นเซอร์
ความคิดที่ดีมาก
ลืมเซ็นเซอร์
ไม่พอหรือ
โอ้โห
ว่าจะเป็นเป๊ปซี่ขวดใหญ่อะ
อันนี้ลงลายกลุ่มไม่ได้นะ
แค่นี้ก็พอนี่แหละกินมาม่า
นั่นแหละ
ไปนึงก็แค่นั่งคุยกันก็พอ
มีอีกไหม
ถ้าไม่พอก็ปีนข้างกำแพงมาอีก
อยากจะรู้มีอีกไหม หาว่าไม่หมดสิ มีอีกไหม
โอ้โหเล็ก
มีอะไรอีก
ใจใหญ่
ใหญ่เข้าไป
เฮ้ย
เดินทาง
นี่
เดี๋ยวต้องไปกระโดดอีก
แค่นี้พอไหมเนี่ยพอไหมเนี่ย
พอไหมเนี่ย
ฮะ
พอไหมเนี่ย
พอแล้วนี่ก็ได้หกขวดพอแล้วใส่เอ็มไปแล้วพอแล้ว
พอไหมถ้าไม่พอเดี๋ยวนั่งดึกขึ้นมานะ
พอแล้ว พอแล้วล่ะ
เอางี้อีก คนละ
คนน้อยคนน้อย
คนน้อยคนละครึ่งนะ
คนน้อยมา คนน้อยเพราะว่าดูไปเดี๋ยวพวกแกนะ
เอาอีกใช่ไหม60 บาทจ้า
ครับ นั่นแหละผมว่าราคาเท่ากันนู่นนะโอเค เอามา40แล้วกัน
40เหรอ
40พอมึงเอาตังค์เยอะเดี๋ยวเมียมึงรีบหมด
เอา เยอะอะไรอ่ะผมจะไปขอนแก่นอย่างพวกนี้
เอา นี่อะไร40มึง
ไม่ยี่เหรอ โอ้โห
ขอนแก่น
เออ
เบิกล่วงหน้าได้
เบื้องหน้าอะไรเบิกล่วงหน้าแล้ว
3,000
จ้ะ
อื้อหือ
60 บาทเอากับแก้มอีกเปล่า
เฮ้ยไม่ต้องผสมอีกไหมเนี่ย
แล้วแต่พี่ผมไม่ผสมก็ได้
เออใช่ใช่ไม่ต้องนะ
ผมไม่ชอบผสม
นี่ไงผสมไว้ขวดแล้ว
ก็ เออนั่นแหละไปกินของมากเลย
ก็ประเทผสมมานี่
นี่เอาไปเอา
ดูแล้วอ่ะเหลือดีกว่ามันไม่พอเหมือนวันนั้นอ่ะต้องดูดมาสองรอบ
อืมถึงว่า
ก็ดูหน้าตาเนี่ยมันกินดูโห
ไม่ใช่กินแล้วแดก แต่ละคน
พอถามไม่ปฏิเสธเลยนะกลัวไม่พอ
อัน นี้พูดเล่นนะครับ
จ้าไม่
คือว่า
อย่าถือ
เป็นไร
เหมือนวันนั้นที่จะต้องให้ผมนะวางแผนเนี่ยว่าเดี๋ยวว่ามันให้เงินมาเราก็ต้องนี่ไงเหมือนอยู่บ้านเหมือนกันแหละไป
อืม เพื่อ
มึงให้เงินกูก็ต้องรีบมานี่กินของฟรีนะ
สรุปไปได้ยังพี่ ส่งกระเป๋า
หาย
ภาวนาโอ้โห
โอ้อายเขาเว้ย
60 บาท
ส่งกระเป๋า
อายเขา
อายทำไมล่ะ
ไปแล้วครับพี่ตึง
เดี๋ยวผมจะแลกเหรียญ
รีบครับมานานแล้วครับ วันนี้ดู
ผมจะแลกเหรียญ
<laughs> ข้ามประตูได้ป่ะ
เออก็ดี
ค่าเหล้า60
นั่นแหละ
ก็เหลือ10 บาท
จ่ายไปก่อนเลย
เออนั่นแหละอ่ะมาใช่ เฮ้ย ตอนมาก็ไม่อยากจะมา
ไม่รอแล้ว ไอตอนจะไปก็ไปเลย
กูอายเขาแล้วเนี่ยไม่ใช่สส
อายทำแปะอะไรนะ
เล่นก็เล่นอยู่ในกลุ่มเราจะไปออกไอ้ทั่วประเทศนะอยู่ต้องสมัครสจขึ้นมาทำไงอ่ะ
ทั่วประเทศนะพี่จริงๆก็ลงช่อง YouTube อ่ะไม่ทั่วประเทศได้ไง
โอ้โหนั่นกูอายเขาเนี่ย
อ้าวสี่เหลือ10 บาทจ้ะ
อายเขาเนี่ย
ไม่ถ้า เขาไม่รู้จักช่องผมเขา ดูไม่ได้หรอก นอกจากว่าเขาจะรู้จักช่องผม
จ๋า
มีอะไรขาดเหลือไหมครับเนี่ย โอ้โห นิมนต์ครับ ครับ
เดินเดิน
โอ้โหสะดุด
เดินเดินสวนรถข้างเดียวกันอย่าไปเดินหันหลังให้รถ
เออ ทำไมอ่ะ ได้ชนรถเขา
เดี๋ยวตูดมันจะหายไง
เหรอ ตูดหายดีกว่าขาหายนะ
แล้วแต่จะดู
เฮ้ยบุหรี่หมดนี่หว่า
ไปซื้อไว้นะ
โอ้โห
พี่ตา
แม่ วันเดอร์แดงซอง
เอสแดงนะ
มีวันป่ะ
มีเอสแดง
มีแต่เอสแดงใช่ไหม
จ้ะ
เอาเอสแดงก็ได้ เท่าไหร่ครับ
65จ้ะ
65เนาะ
เดี๋ยวอยากบุหรี่เดินมาไม่ไหว
ไม่มีบุหรี่ไม่ได้
เดี๋ยวเดินมาไม่ไหว
ครับ ครับผม เป็นแล้ววะ เดี๋ยวจังไง ขอบคุณครับ นี่ครับ บ้านของหลวงครับ โอ้โหครับกำลังปีนครับได้ไหมครับโอ้โห
ดูถึง ดูมันนี้
โอ้ยสัตว์เอ้ยมันถ่ายแปะอะไรเนี่ยเฮ้ย
เอา
แต่ต้อง
บอกแค่ในบริษัทเรานู่น
แต่
ไป
ผมไม่ขึ้นยังไงเนี่ย
เอามานี่ มันถ่ายจนมันไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
มันจะถ่ายทำเป๊ะอะไร
นี่ดูนี่ดูนี่ นี่เดี๋ยวลืม นี่
จับได้
มึงจะไปไหนก็ไป
อ้าว
มึงจะไปไหนก็ไปไป
ว่างั้นนะ ผมไม่ขึ้นยังไงนะ โอ้โหทำไมครับ ก็ทิ้งเลยครับ นี่มีกล้องเลยครับ